ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Super City นั่นเองนะครับ เป็นเกมใหม่นะครับก็ออกมาได้ อาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่ได้ไปศึกษาหาข่าวสารอะไรมามากมายนะครับ เพราะนะเราเป็นคนเรียบง่ายเนาะ แล้วก็ นะครับโอเค เกมนี้ก็จะเป็นเกมเน้นฮานะครับแทนเน้นเครียดนะครับจะเป็นเกมฮาฮานะครับถ้าใครรู้จักเกม School Days ก็นั่นแหละครับค่ายเดียวกันนะครับ โอเคครับแล้วก็เกมนี้เป็นเกมที่มันมากเลยนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าเน้นสายฮานะครับไม่ใช่สายเคร่งเครียดอะไรมากเนี่ยก็จะมีโหมด story กับโหมด Fight Scan นะฮะถ้าที่อ่านออกเนาะ เราจะเล่นโหมด Fight Scan นะครับก็คือ เดี๋ยว กดไม่ติด เดี๋ยวแป๊บนึง นะครับก็จะเป็นโหมดให้จัดทีมสู้นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่านะก็จะเป็นแบบนี้นะกราฟิก แต่มันจริงๆนะมันตลกด้วยเกมนี้ นะ ก็จะมีแบบว่า add character นะครับ นี่จะเป็นทีมนะฮะแต่เราสามารถเลือกเองได้นะครับ เรากดออกไปก่อน เดี๋ยวผมเอาออกก่อน แมป เอาออกให้หมดเอาออกให้หมด เอาออกเอาออกเอาออกสิมันแหลกๆไงไม่รู้เว้ย เอาออกโอเคนะครับ add character นะ สำหรับทีมผมนี่ โอเค เขาก็จะมีตัวละครนะครับ ให้เราเลือกนะฮะ แต่ว่าตัวละครนี้มันจะไม่เหมือนกับในนี้นะ คือมันจะมีหลายรูปแบบเลยครับทั้งแบบชาวบ้านแบบ อ่านไม่ออก ฮะมีเดดพูลก็ยังมีนะครับแต่เขาเปลี่ยนชื่อใหม่นะเป็นเดดโทนะฮะเพราะไม่งั้นก็ลิขสิทธิ์เล่นงาน นะ แล้วก็เปลี่ยนรูปร่างเดดพูลด้วยนะครับจาก มีดาบนะครับเป็น สะพายลูกกระสุนปืนแทนนะ แต่ผมนี่ ผมก็อยากได้อะ ก็มีฮีโร่หลากหลายมากมายเลยครับให้คุณเลือก เช่น Daredevil ก็มีนะดู เห็นไหม ทำไมมันแหลกๆมี The Flash ด้วย Iron Man ก็มีนะครับ โอเค ผมมีเอา Iron Man นี่แหละ โอเคครับ ต่อไปทีมพวกมันนะฮะ เราก็จะ อะไรดี เดี๋ยว ทำไมมันแหลกๆวะ เฮ้ยแหลก นี่มันต้องสู้กับจาวิสซะแล้ว <laughs> ไอรอนแมนสู้กับจาวิสนะครับคือมันแหลกอะ โอเคครับนี่ก็จะเป็นการเลือกด่านนะ ระดับ2คนนี้นะครับ เป็นแบบว่า เขาอยู่แบบว่าคือบ้านเขารวยใช่ไหม เขาต้องสู้ในที่ที่มันแบบ ดูหรูหราหน่อย นะผมว่า นี่ครับเขาต้องสู้ใน เขาต้องสู้ในออฟฟิศครับ พร้อมยังครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับมีท่าเบ่งกล้ามด้วย มาครับปุ่มควบคุมก็จะเป็น เอ้า ไม่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อู้ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันใส่ก่อนเลยครับหมดแต่พูด มันใส่หมดแล้วเนี่ยมันใส่หมดแล้วเนี่ยเอ้ย นี่ นี่ นี่เราก็พ่นได้เราก็พ่นได้ เอ้ยโอ้ยอุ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 ้ยลำแสงเจ้าลำแสงลำแสงเจ้าลำแสง ทำไมครับทำไม ขอโทษแมลง คือมันมีแมลงบินมาเกาะหน้าจอผมนะแล้วผมก็ เรียบร้อย ฆ่าก็ตายไปแล้ว คือผมไม่ได้ตั้งใจนะผมแค่จะปัดออกไปแต่ ตัวมันอ่อนไหวมากเลย มา เล่นเกมกันต่อนะก็โอ้โหสีให้เราด้วยนะ เราไม่ได้ตั้งใจนะครับ เพื่อประเทศชาตินะ เอ้ยนี่นี่นี่ โดนเข้าไป เหมือนว่ามันแหลกๆไงวะ นี่ นี่นี่ไม่ให้ลุกเลย ไม่ให้ลุกเลยจาวิทก็จาวิทเถอะ ใส่ท่อโอ้ยโดนต่อย โอ้แหลก แหลกแหลก แหลก แหลกแหลก คิดไม่ซื่อ คิดไม่ซื่อโอ้ยโอ้ยโอ้ my god โอ้ my goodness อะไรวะเนี่ย อะไรวะข้ามอะไรในจาวิท โอ้ยโอ้ยโอ้ยจาวิทข้ามอะไรโอ้ยจาวิทข้ามอะไรจาวิทข้ามอะไร ไป เรียบร้อยครับเราชนะนะจาวิทตายหาแล้วนะเนี่ยแจ๋ เป็นไงล่ะ โอเคครับ มัน <laughs> คือภาคไม่ค่อยมันเท่าไหร่ ต่อไปครับเราจะให้เขาสองคนเลย นี่ให้สองคนกับ Ant-Man เลย หรือว่าไมโครแมนนะครับ ไมโครนี่มันหมายถึงแบบอะไรสิ่งของที่มันเล็ก จนแบบประเมินค่าไม่ได้เลย แบบอะไรแบบไมโครชิปอะไรเงี้ย มา ลองสองรุมหนึ่งมั่งครับ จะเกิดอะไรขึ้น เพิ่มเป็นไอรอนแมนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ <laughs> เฮ้ยดู Ant-Man ดิตัวแค่เนี้ย นี่ <laughs> โดนแทง โอ้โหโคตรฮาเลย เอาคานนี่ไงโดนแทง คือมันแทงได้ไงวะ เอาจาวิทเล่นของใหญ่ จาวิทเล่นของใหญ่ อุ้ย และ Ant-Man มันทำอะไรวะเนี่ยนี่ไงแทง เล่นของใหญ่เหรอ เล่นของใหญ่เหรอ เล่นของใหญ่เล่นของใหญ่เล่นของใหญ่ ไม่เล่นของใหญ่อะ ฮะจาวิท อุ้ยอุ้ยจาวิท โอ้โหจาวิทมันชั่วจริงชั่วมากจาวิทโอ้โห เดี๋ยว ทำไม Ant-Man มันมีสัญลักษณ์แบบนั้นล่ะ ฮะมันแปลกๆไหมดูที่หน้าอก Ant-Man น่ะ คือปกติสัญลักษณ์ Ant-Man นั่นมาสัญลักษณ์สไปเดอร์แมนนะ ก็เพื่อไม่ให้ติดลิขสิทธิ์นะก็ต้อง เปลี่ยนแปลงใหม่ครับไม่งั้นก็โดนลิขสิทธิ์เล่นงอนนะ เฮ้ยถอยไป เก่งไงจะบอกให้นี่ไง จะลองอ่ะจะไฟอ่ะจะไฟอ่ะจะไฟ จะยิงแสงจากตาได้อุ้ยลุกขึ้นมาไอรอนแมนไอรอนแมนไอรอนแมนลุกขึ้นมา โอ้โอ้ no ฮึบ มันบินได้เว้ยมันบินได้มันบินได้ โอ้ลืมบินซะสนิทเลย เฮ้ยจาวิทโอ้โหนี่คือจาวิทตอนเป็นคนแล้วเนี่ย สภาพมันดูไม่ได้เลย เป็นคนเราก็ไม่เว้นครับเป็นคนเราก็ไม่เว้นเราไม่เว้นครับ นี่เราก็เป็นคนได้เหมือนกัน อ๋อโทนี่สตาร์ค อ๋อมีใส่เกราะด้วยมา Ant-Man ใช่ไหม Ant-Man โจนี่นี่ กระโดดถีบสองตีน จะเล็กไปไหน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 นี่ถือหัวซ้ำ ชนะฮะ นี่เผา เย้ ครับเรามาสู้ตาสุดท้ายกันนะฮะ ทอครับจะใช้สายฟ้า เราจะให้เขาใช้ทอด้วยครับ เราก็จะเปลี่ยน character บ้างนะครับเพื่อไม่ให้ แบบว่ามันจำเจนะ เลือกจะเล่นเป็น part แบบว่า part หนึ่งเล่นไอรอนแมน part หนึ่งเล่นอะไรอย่างนี้นะ เออนะ part นี้เราเล่นไอรอนแมนดีกว่าคนเดียวเลย เดี๋ยว part หน้าเรามาจะมาเจอตัวอะไรเราดูกันครับโอเคครับด่านจรวดนะ เฮ้ยเดี๋ยวน้ำมันเดี๋ยวน้ำมันไม่ได้หยิบหรอกไม่ได้แดก เอาไประเบิดดิบึ้มบึ้มไม่ระเบิดทอใช้ค้อนครับทอใช้ค้อนคอ ค้อนทอล่วงครับ ทอล่วง เอาทำไม ไหว เฮ้ยจ่าวิทตอนนี้นะครับทุกคนกำลังเสียเปรียบผมนะ ฮึบนี่ ทอก็ทอเถอะ บอกเลยนะไม่ไงจ่าวิทโดนยิงลำแสงใส่หน้าเลยโดน เตะใครอีกหนึ่งทีโอ้ท่าหนาดมากเลยจ่าวิทเลย ฮึบ อุ้ยโอ้โหจ่าวิทมาใส่ท่าผมโอ้จ่าวิทใจเย็น โอ้โอ้โอ้ my goodness โอ้ โอ้ใจเย็นๆก่อนใจเย็นก่อน เราค่อยๆคุยกันก็ได้อย่างสันติภาพ โอ้ยโอ้ย โอ้ my god โอ้บินหนีบินหนี อย่างนี้ต้องบินหนีแล้วก็ยิงลำแสง เอ้าหัวทิ่มมาอีกเอ้า บินหนี บินหนี ยิงลำแสงใส่แอนแมนรับหลังครับ เอ้า ยิงไม่โดนเอ้า เฮ้ย เออยิงโดนละทอเมื่อกี้เห็นนะจะทำอะไรอ่ะ เห็นนะเขาเห็นนะนี่ไงเขาเห็นนะเขาเห็นนะจาวิทก็ด้วยนะ นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวนี้ไม่เชื่อฟังคำสั่งนะจาวิทเหรอ ทอเสร็จไปแล้วครับหนึ่งคนนะครับ เฮ้ยยังอุ้ย โอ้เดนไม้ระเบิด ไม่ไงยิงตูดเลย ไม่ครับเหมือนว่าจาวิทจะยอมแพ้แล้วนะครับ แล้วก็กลับบ้านไปเรียบร้อยแล้วโอ้ย เฮ้ย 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 โอ้ my god เออ จาวิทใส่ท่าครับ เอ้ย เฮ้ย นี่มันปืนบอม บอมโอ้ย แอนแมน ทำเราเดี๋ยว แอนแมนบินได้เลย อ๋อมาบินมาแล้ว เมื่อกี้ไปไหนไม่รู้ กลับมาแล้วไปแล้วครับสองคนครับยอมแพ้ไปแล้วเหลือแอนแมนคนเดียวแล้วครับ ไป อ้าว นี่ไงตาย ตาย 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 คอนไหมเลยโอ้โห ไหนไหนเขาบอกคอนทองมีประสิทธิภาพเหรอฮะ ประสิทธิภาพเหรอ เฮ้ยอย่างนี้ด้วยเฮ้ยเอาล่วงเอา เรียบร้อยครับ ชนะแล้วนะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ วันนี้ก็มาคลายเครียดกันเนาะ นะ เล่นแต่ Minecraft อย่างเดียวก็ นะ ก็คือเราก็มาเล่นเกมอื่นกันบ้างนะครับคลายเครียดนะฮะเกมนี้ถ้ามีเสียงผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็สำหรับ Super City นะฮะสามารถไปโหลดได้ใน Play Store เลยครับ เดี๋ยวครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม